ไหว้พระสามดอก ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุแล้วปักสามดอกไหว้พระพุทธ ร้อน พระพุทธ แล้วก็ โอ้ย โอ้ย ก็นี่ที่ศาลเจ้าพ่อยี่กอฮงแล้วก็มาไหว้พระสาธุ แล้วก็ไหว้พระภูมิ9ดอกแล้วก็ไหว้ตายาย5ดอก ไหว้ตายาย ไหว้ตายายก่อน ตายาย เปิดโชคเปิดลาภให้หนูด้วยนะคะตายาย ให้หนูมีโชคมีลาภนะคะฟ้าดิน ไหว้5ดอกตายาย ก็ พระภูมิเจ้าที่ ขอให้พระภูมิช่วยดลบันดาลให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยนะเจ้าค่ะ นี่ก็มาไหว้ที่วัดพระพาชัยสถานีตำรวจวัดพระพาชัยเจ้าพ่อยี่กอฮง อยู่ที่ ข้างบนเลยชั้น4มาไหว้กันได้ มาไหว้เจ้าพ่อยี่กอฮงเป็นเจ้าพ่อที่ทางด้านโชคลาภขอหวยขออะไรก็จะไหว้เจ้าพ่อเดี๋ยวจะทำการไหว้เอาน้องอธิบายวิธีไหว้นิดหนึ่งได้ไหมคะ วิธีไหว้
คนไหนล่ะ
นี่ วิธีไหว้ยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวพูดแล้วก็ยกไปดู
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นั่นเอง
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวฟังเอา
ฮะ
เดี๋ยวฟัง นะก็ต้องมีคนยกไง
ค่ะ
พูดแล้วมีคนยกก็ฟังแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่
ไปไหนแล้วล่ะ
ใครยกอ่ะเขาไปยกกับ
ของเขา
ไม่มีเขาบอกให้น้องพาพี่ไหว้
อ๋อขอโทษที
ก็งงก็
เข้าใจแต่เกี้ยขาก็หาคนเกี้ยขายกเลยค่ะ
ยกใช่ไหมคะนี้เราก็ทำยกถวายน้ำชา
ค่ะ
พ่อปู่อ่ะถวาย
ปู่ยี่กอฮง
ปู่ยี่กอฮง
ลูกชื่อ
ลูกชื่อนางสาวนุตาพืชพงศ์เกิดวันที่4เดือนตุลาคมปีชวดค่ะ
วันนี้ลูกมานมัสการ
วันนี้ลูกมานมัสการ
บูชา
บูชา
ชากาแฟ
ชากาแฟ
บุหรี่หมากพลู
บุหรี่หมากพลู
ธูปเทียน
ธูปเทียน
พวงมาลัย
พวงมาลัย
น้ำมัน
น้ำมัน
ขอให้ปู่รับไว้เป็นที่สักการะ
ขอปู่ยี่กอฮงรับไว้เป็นที่สักการะด้วยเถิดขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ที่สิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ
หนูมองหาคนเสื้อขาว น้อง
ค่ะ
แล้วก็บอก
นี่ก็จะปู่อี
เอาอันนี้ที่จุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาว่าใหม่
อันนี้ไปจุดใช่ไหมคะ
ค่ะเอาธูปเทียนไปจุดให้ติดติด
ค่ะแล้วก็ปักไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะติดที่ได้ตามมาไป
เดี๋ยวเราก็จุดธูปเทียนก่อน รู้สึกว่านี่ ทำการจุดเทียนก่อนนะคะให้ติดให้ติด
ค่ะ
ขอให้เนาะทางนี้
ที่จ่อให้มันสูงๆลมมันตีหนีไปหนีมา
ติดยังไง
เอาให้นานๆค่ะ
นี่ค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะให้
ติดเลย
ยังเดี๋ยวมันจะดับเอาอีกค่ะจ่อไว้ไม่เป็นไรค่ะจ่อไว้ไม่เป็นไร เพราะไม้มันไหม้ยาก
ได้ยัง
ได้เลยค่ะได้เลย เอาไปปักที่มีเทียนเยอะ
เฮ้ยปักที่นี่
ค่ะ
ไปปักไว้ นี่ ปักเสร็จไงต่อคะจุดธูป
เราจะมาจุดธูปค่ะเอาธูปไหว้
จุดธูป อันนี้พี่จุดให้หนูใช่ไหมคะ
เทวดาฟ้าดินค่ะจะเอาธูปไหว้เทวดาฟ้าดินอ่ะพี่มา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ไหว้เทวดาฟ้าดินนะคะ
ค่ะไหว้เทวดาฟ้าดิน
ค่ะขอกราบไหว้
ถ้านั่งไม่ถนัดก็ยืนนะไม่เป็นไร
เทวดาฟ้า ค่ะเทวดาฟ้าดิน ค่ะ
ฟ้าเปิด
ฟ้าเปิด
แผ่นดินเปิด
แผ่นดินเปิด
พระแม่ธรณีเปิดทางให้ลูกด้วย
พระแม่ธรณีเปิดทางให้ลูกด้วย
ไม่ว่าลูกจะทำการสิ่งใด
ไม่ว่าลูกจะทำการสิ่งใด
ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อย่ามีสิ่งใดติดขัด
อย่ามีสิ่งใดติดขัด
ขอให้ครอบครัวของลูก
ขอให้ครอบครัวของลูก
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ไม่คิดสิ่งใด
คิดสิ่งใด
ทำสิ่งใด
ทำสิ่งใด
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้สมความปรารถนา
รวมทั้งข้าทาสบริวารของลูก
รวมทั้งข้าทาสบริวารของลูก
เพื่อนสนิทมิตรสหายของลูก
เพื่อนสนิทมิตรสหายของลูก
จงมีความสุขเช่นเดียวกัน
จงมีความสุขเช่นเดียวกัน
สาธุ
สาธุขอให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยเถิด5
5 ดอกค่ะ
ดอกบัก
ไปปักที่กระถาง5 ดอก
ค่ะ 1 2 3 4ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาไหว้ปู่ไปที่กระถางใหญ่ ตั้งนะโม3จบ
ค่ะ
อ่านตามป้ายค่ะ แล้วปักไป9
ค่ะ
ดอกเหลือไป2ไปปักตรงประตู
ค่ะ
อันสีเงินก็ได้สีขาวก็ได้
ค่ะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ยี่กอฮง saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ ยี่กอฮง saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ ยี่กอฮง saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ ยี่กอฮง saraṇaṃ gacchāmi. เทวดาฟ้าดินห้าดอก พ่อยี่กอฮงเก้าดอก ประตูด้านละหนึ่งดอก โอเค เจ๊กซิมไอคิว นะโมไต้ซือไต้ปุย เลี่ยงเมียงเจง แซ ยี่กอฮง ชัยสิง ยี่กอฮง ผอศักดิ์ ซือ ถั่ว กิมงึ้งไฉปอ ป้อ จังไฉโข ซือเก่าอั้วแก่ไล เก่าอั้วแก่ไหล เอกจิตขอวิงวอน นะโมมหาเมตตากรุณาโชคลาภวาสนา บารมีปู่ยี่กอฮงโปรดประทานเงินทองโชคลาภแก้วแหวน รัตนมณีประทานทรัพย์ล้ำค่าสู่เรือนข้าน้อยด้วยเถิด สาธุ ค่ะ แล้วก็เพื่อปักเจ้าพ่อเก้าดอกแล้วเราก็มาปักที่ประตู
ค่ะ
ประตูข้างละดอกซ้ายขวา นี่ไหว้เจ้าปู่ที่ประตู
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเติมน้ำมัน
ค่ะ ไปเติมน้ำมัน
นี่ค่ะ ข้างละครึ่งขวด เอาน้ำมันเสร็จแล้วไปเติม
ขอพี่แกะให้หน่อยนะคะ
เสร็จแล้วไปเติม
ข้างละครึ่งขวด
ค่ะ
แกะให้หน่อยแกะฝา
โอ้ อันนี้เลยค่ะ
อุ้ย
เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำมัน
ค่ะเติมน้ำมันค่ะ ข้างละครึ่งขวดนะคะ
ขอให้เทวดา ขอให้
ขอให้ชีวิตลูก
สว่างไสว
สว่างไสว
เหมือนแสงเทียนแสงไฟ
เหมือนแสงเทียนแสงไฟ
ไปไหนมีแต่คนรักใคร่เมตตา
ไปไหนมีแต่คนรักใคร่เมตตา
ขอให้แสงสว่าง
ขอให้แสงสว่าง
นำแต่สิ่งดีๆ มาสู่ชีวิตลูก
นำแต่สิ่งดีๆ มาสู่ชีวิตลูกด้วยเถิด
ค่ะ สองข้าง
ค่ะ ขอให้แสงสว่างนี้นำแต่สิ่งดีๆ มาสู่ชีวิตลูกด้วยเถิด ขอให้มีแต่คนรักใคร่เมตตา ขอให้ชนะศัตรูหมู่มาร มีโชคมีลาภ สำเร็จทุกอย่างด้วยเถิด สาธุ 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 ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นเอาบุหรี่ให้พ่อปู่ค่ะ
ปู่ยี่กอฮง
ปู่ยี่กอฮง
สูบบุหรี่ของลูกด้วย
สูบบุหรี่ของลูกด้วยเจ้าค่ะสาธุ
วาง วางเหมือนเขาค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ภาพไปนี้
อย่างอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ ข้างนี้นะ ค่ะ วาง ข้างนี้ค่ะ ข้างนี้ วางข้างนี้
ค่ะ อันนี้นะคะ ปู่คะ ปู่ด้วยลูกด้วยเถิด
เสร็จแล้วก็ไปขอพรปู่ เดินไปข้างนู้นนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้โชคลาภหรือไงคะ
อ๋อเป็นแจ็คร้อนกับ
พี่คะด้านนี้โชคลาภหรือด้านนี้อะไรคะ
อันเดี๋ยวเราขอพรก่อน
ค่ะค่ะ
อันนั้นตู้เป็นที่ตู้ใส่เงินทำบุญตู้ทำบุญ
ค่ะค่ะ
จับมือสองข้างค่ะ
อันนี้อ๋อ
จับไปก่อนค่ะ
เอาจับไว้ก่อน
การขอพร
พี่ถ่ายตรงนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายตรงนี้นะคะไม่ใช่
ค่ะถ่ายไปเลยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกดนะคะ
ค่ะไม่ต้องกดถ่าย
ปู่ยี่โกฮง
ยี่กอโฮง
ลูกมานมัสการกราบไหว้
ลูกมานมัสการกราบไหว้
ลูกชื่อ
ลูกชื่อนางสาวโรจาพืชพงศ์เกิดวันที่ 4 เดือนตุลาคมปีชวด
วันนี้ลูกมาขอความเกื้อกูล
วันนี้ลูกมาขอความเกื้อกูล
อนุเคราะห์
อนุเคราะห์
ส่งเสริมลูก
ส่งเสริมลูก
สนับสนุนลูก
สนับสนุนลูก
ในด้านการเงิน
ในด้านการเงิน
การงาน
การงาน
ธุรกิจ
ธุรกิจ
ค้าขาย
ค้าขาย
โชคลาภ
โชคลาภ
ขุมทรัพย์ทั้งหลาย
ขุมทรัพย์ทั้งหลาย
แก้วแหวนเงินทอง
แก้วแหวนเงินทอง
สู่เรือนลูกด้วย
สู่เรือนลูกด้วยเถิด
ขอให้ครอบครัวของลูก
ขอให้ครอบครัวของลูก
จะมีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
นึกคิดสิ่งใด
คิดสิ่งใด
ทำสิ่งใด
ทำสิ่งใด
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้ปู่ช่วยเหลือลูก
ขอให้ปู่ช่วยเหลือลูก
เอาเลยค่ะ ขอเลยค่ะ
ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ
ตั้งจิตอธิษฐานต้องการอะไรบอกไป
ขอให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยเถิดขอให้ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ด้วยเถิดขอให้มีโชคมีเงินมีทองมีใช้ขอให้เสี่ยงโชคได้รางวัลทุกงวดทุกๆครั้งด้วยเถิด
ขอให้โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาหาลูก
หวยลาวหวยไทยขอให้ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาหาลูกด้วยเถิดขอให้มีโชคมีลาภว่าไงต่อคะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นการขอพรส่วนตัวค่ะแขวนที่หัวมังกรผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ
อันนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะ
แขวนที่
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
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 ด้านนี้ค่ะ
แล้วก็มาตีระฆังค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
แจ้ทำของเขาหล่นแล้วแจ้
เอ้ย เขาวางไม่ดีไงต่อไงต่อคะ
ตีระฆังค่ะ สามทีค่ะ รอเดี๋ยว เฮงเฮง
ขอบคุณค่ะเฮงๆนะคะเฮีย
เอาเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ
อาสาให้พี่ข้างหลังหน่อยเอาพี่คะตีระฆังสามทีค่ะ
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเฮงเฮง
เฮงๆนะคะ
ค่ะ สุขภาพแข็งแรงตี
สุขภาพ
ดังๆค่ะอย่าแรงมากเดี๋ยวคอแตก
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ
จับ สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงอีกสามทีอีกสองที
ค่ะ สองทีค่ะค่ะ
อันนี้ด้านนี้ด้านนี้ได้ไหม
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วอันนี้นะคะ
อันนี้
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ของสวัสดิการเราไม่มีค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบนี้
อ๋อ เราต้องซื้อสวัสดิการนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นของสวัสดิการ
เราหยิบไม่ได้ใช่ไหมคนอื่นก็ไม่เอา ไม่ได้
ไม่ได้ของเขาเรา
推到手了吗？然后那个男的以为我跟他很好，每次都。
เดี๋ยวขอถ่ายรูปปู่ไว้ อันนี้อันเล็กก็จะเป็นขอโชคลาภ
ค่ะ
อันใหญ่หน่อยก็จะเป็นขอใบเซียมซีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้ววางได้เลยนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ไว้ที่ตักปู่ได้เลย